จูน Cosa vuoi อยากได้อะไรลูกหืมเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งตา อยากกินขนม <laughs> นั่นน่ะสลัดอย่างนี้ บ่ได้เด้ อายิติกราเล่บ่ลูก บ่อายิติกราเล่ questo บ่กิน สลัดคือหยังเนี่ย มันน่ะ สลัดคือหยังอ่ะ อยากกินแต่บ่กล้า อยากกินแต่บ่กล้าแม่สิด่า ฮะ กินไม่ได้ลูกมันไม่ไส้มักกินขนมคือหยังเด้เนี่ย ถ้าเป็นมองไม่เห็นแต่ว่าจิตใจเร่าร้อนอยากจะกิน <laughs> ใช่ไหมลูก ไม่ก็ก็ เจินบ่อยก็ก็ บ่อยบ่อยพอ บ่อยบ่อย questo บ่อยากให้กินปานใดมันติดขนมแหม เพิ่นน่ะ หมดเหรอโอ้ย อื่นเอามันบ่ อื่นเอามันบ่จุน <coughs> กินกาแฟ กับแยมเนาะ แยมสับปะรดนี่ล่ะค่ะ ว่างผ่าเลยได้ทางนี้ อืม แบบ กินบ่ใส่แยมหรอกมันป่ะเนาะป่ะวะเนาะ บ่สน มันแม่นของมัก Basta ลูก basta fa male. Ciao ก่อนนะ Ciao Coco. Ciao Ciao จุน มันน่ะ Dov'è Bono? Dov'è Bono di Jun Jun? Dov'è? Di là? Dov'è? Dov'è il Bono? Dov'è il Bono? หืม หืมโอ้ยแล้วเลยเช้าอะ